ที่แรกก็ตั้งใจตั้งใจเลยว่าจะ move on สุดท้ายก็ move ให้ค่ะ
สรุปเป็นหรือไม่เป็นงง จะให้พี่พูดยังไงอะครับ มีหลายคอมเมนต์แล้วก็ข้อความหลายข้อความนะครับ ส่งมาหาพี่ว่าตกลงพี่เป็นอะไร เป็นจริงหรือเปล่า พี่ไม่รู้ว่าพี่จะพูดยังไง จริง ๆ แล้วพี่ไม่ได้เป็นนะครับ พี่เป็นผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นพี่แค่ชอบการแสดงแล้วก็ ชอบที่ทำให้ทุกคนหัวเราะแล้วเข้าใจพี่ว่าพี่เป็นพี่ไม่ได้เป็นนะครับ พี่เป็นผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นครับ จริง ๆ ครับ พี่มีเมีย <laughs> ขนคิงลุก <laughs> สุมาตเจ้าอู้ถึงเมียแล้ว
หนังฮอลลีวูดกูก็เล่นได้ ไอ้เค มึงบอกบทมา เดี๋ยวจะเล่นให้แม่งดู
ดีใจ ดีใจมาก ดีใจที่สุด ดีใจสุดขีด เสียใจ เสียใจมาก เสียใจที่สุด เสียใจสุดขีด โกรธ
เฮ้ย
โกรธมาก
อย่าทำอย่างนี้
โกรธที่สุด
มันไม่ถูก
โกรธสุดขีด
จะบ้าหรือไง
โกรธลูกชายเป็นตุ๊ด
เฮ้ย เป็นทำเหี้ยอะไร
เจ๊
หึ
ยืมตังค์สามร้อยหน่อยสิ เดี๋ยวพรุ่งนี้คืน
คืนเมื่อไหร่นะ
พรุ่งนี้คืนให้
คืนพรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้กี่โมงละ
ห้าทุ่มครึ่ง
ห้าทุ่มครึ่ง มึงก็ไม่ต้องยืมสิ อีกครึ่งชั่วโมงก็พรุ่งนี้แล้ว มึงก็รอใช้ตังค์มึงเองนะ จะได้ไม่ต้องยืมเจ๊ โอเคไหม
จะเลิกคุยอะไม่ว่าเลยนะคะ ไม่ว่าเลย แต่บอกกันก่อนได้ไหมล่ะ หายอะเราก็เป็นห่วงนึกว่าตาย บอกทีว่าเออ ไม่อินแล้วนะ ว่าเออ ไปชอบคนอื่นแล้วนะ เออ bye bye อะเป็นไหม นิดเดียว ไม่ยาก
Darling,
Yes?
are you free tomorrow?
No, I'm expensive every day, darling.